ตอนนี้เราอยู่ที่คลองประเวศบุรีรมย์นะครับ ซึ่งคลองนี้มีความสำคัญกับชุมชนหลวงพจน์มากๆเลยครับ เพราะแต่ก่อนแถวนี้เขาเป็นนาหมดเลยนะครับ เป็นนาหมดเลย แล้วก็ชาวชุมชนหลวงพจน์ท่าเลี่ยมก็นำน้ำจากคลองครับ เข้าไปสู่ในนาเพื่อให้เพื่อทำการเพาะปลูกทางการเกษตร เพื่อได้ผลผลิตครับผม ซึ่งยังไม่พอนะครับคลองนี้ยังมีมีปลาหลายชนิดมากมายเลยครับ เพราะแถวนี้ก็ปลาชุมมากครับ เช่นปลาปลาดุก ปลานิล ปลาสวาย และอีกเยอะแยะอีกมากมายครับ แล้วก็ยังมีการปลูกพืชลอยน้ำครับผม เช่นผักบุ้งอย่างเงี้ยครับ ปลูกพืชลอยน้ำ และสามารถเอาผักบุ้งไปทำกับข้าว ทำอาหารต่างๆได้อีกเยอะ
ดำรงชีวิต การดำรงชีวิต
ในการดำรงชีวิตนะครับ
อ่า
ซึ่งจะมีสะพานข้ามคลองอยู่ครับ
เอาแล้วนะครับ และสภาพแวดล้อมในบริบริเวณนี้นะครับ คือคลองประเวศบุรีรมย์นะครับ มีสภาพที่มีอากาศแจ่มใสตลอด เพราะว่าเนื่องจากคลองสายเนี้ยมีลักษณะเป็นที่โล่งไม่แออัด ไม่แออัดมาก และและอีกทั้งยังมีนี่นะครับ นี่คือบริเวณริมคลองนะครับ ริมคลองประเวศบุรีรมย์มีการทำมาค้าขายอย่างมากมายนะครับ อย่างเช่นนะครับ มีการขายของปลูกเบ็ดเพื่อการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยครับ และอีกทั้งยังมีร้านอาหารเพื่อให้ประชาชนประกอบอาชีพนะครับ และโดยสังเกตนะครับ บ้านบ้านเรือนของผู้คนบริเวณในชุมชนนี้มักจะอยู่อยู่บนคลองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นบ้านทุกบ้านเรือนมัก มักจะเป็นมักจะสร้างก่อสร้างด้วยไม้หรือสังกะสีทั้งหมดนะครับ และนี่ก็คือสภาพโดยรวมของคลองประเวศบุรีรมย์นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนหลวงพจน์นะครับ อ่า และต่อจากนี้ไปเราก็จะไปดูสถานที่ต่อไปนะครับ คือสถานที่ ศูนย์ชุมชนหลวงพจน์พิทยา เอ้ยขอโทษครับ เป็นชุมชนศูนย์ชุมชนอนามัยหลวงพจน์นะครับ